ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Tales of Terrarum นะครับ เป็นเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแจกทั้งหมด 8 โค้ดด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมประเภทสะสมตัวละคร เน้นไปในทางของ RPG ด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปในทางสร้างบ้านซะมากกว่า เรามีการเปิดกาชาหาตัวละคร เกรดระดับ R S R อะไรก็ว่ากันไป แต่ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปในทางของสร้างเมืองเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าตัวเกมเนี่ยจะทำออกแบบมาได้ดีสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ตัวเกมเนี่ยเปิดเมื่อวันที่ 29 สิงหานะครับ เป็นวันแรกเลยนี่เขาเขียนบอกไว้นะครับ ตัวเกมเนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการก็คือ 29 สิงหานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 2 เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ อันนี้จะมีแบ่งเป็นโซน C ก็คือ Southeast Asia นะครับ โซนของเรานั่นแหละ มีเซิร์ฟ 1 เซิร์ฟ 2 NA เนี่ยอเมริกาใช่ไหมนะครับ นี่ 2 เซิร์ฟEU ก็ยุโรปนะครับ มี 3 เซิร์ฟแสดงว่า EU คนเล่นเยอะแต่เราเนี่ยเล่นเป็นเซิร์ฟ C นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเซิร์ฟ 2 แล้วกันนะ เริ่มต้นมาเขาไม่ให้เราล็อกอินเลยนะ แสดงว่าทุกคนได้เป็น ID Grade แล้วค่อยไปผูกบัญชีอีกทีหนึ่งนะครับ Cutscene สวยใช้ได้นะ ภาพแนวเป็น SD เป็นแนวการ์ตูนนะครับ
Hey!
ผมคนไทยหัวใจสคริปต์อะขอข้ามแล้วกัน
Oh.
Hi there.
<laughs> ข้ามแล้วกันครับ อันนี้ให้ตั้งชื่อนะ โอเค บทที่1นะครับ โอเค
Mayor.
เริ่มต้นมาเขาอาจจะให้
You're
It's
เราสร้างบ้านหรือเปล่า โอเค ซ่อมบ้านครับ เรียบร้อย เสร็จสิ้น อะไรต่อ อ๋อ นี่ครับ มุมซ้ายนะ เป็น auto quest นะครับ
I can't believe.
รับรางวัล รับรางวัลเสร็จนะครับ ก็คือผลิตไม้ คลิกที่ auto quest ตรงนี้เลย มันจะแบบหา quest ให้เราเองว่า เฮ้ย เราต้องทำอะไรนะ ครับประมาณนี้นะ
All right.
แล้วก็ซ่อมแซม โอเค ใช้ไม้ 10 อันนะครับ แล้วก็ระยะเวลา 3 วินะ ซ่อมแซมกระท่อมเสร็จสิ้นนะครับ โอเคเรียบร้อย
The development of
ตกลงการสร้างกระท่อมของชาวนา จะอนุญาตให้ชาวนาได้รับการยอมรับ โอเค
We can up.
สร้างกระท่อมเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ได้รับความยอมรับมากขึ้นแล้วกัน
What a beautiful home!
เฮ้ย โอเคช่างเป็นบ้านที่สวย
Thank you.
นู่นนี่นั่นนะครับ ก็มีชาวนามาอยู่1คนนะ โอเครับรางวัลเสร็จนะครับ โอเค ซ่อมแซม โรงแปรรูปนะครับ ใช้ไม้ 10 เหมือนกันนะ แสดงว่าเกมนี้ต้องมีพลังงานแน่เลย เพราะว่าเราสามารถติ๊กตัวของพวกต้นไม้แล้วก็ได้รับทรัพยากรมาด้วย
Skill.
ได้ขนมปัง 60 นะ
For example.
การจัดเตรียม โอเค กดที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เช็คอินก็คือเอาตัวละครที่น่าจะเพิ่งเข้าโรงนามาเมื่อกี้นะ เอามาเข้าตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะผลิตตัวของไม้เนี่ยได้เพิ่มขึ้น 214% ด้วยนะ มีบอกด้วยนะครับ อัปเกรดได้ด้วยนะ ใช้ไม้นะครับ แต่ว่าโอเค เรารับรางวัลก่อนแล้วกัน ทำ quest ตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆ
But the man.
กำหนดการทำงานนะครับ โอเค
Finally, some
เหมือนใส่ชาวนาได้2คนนะครับ เรียบร้อยนะครับ
Dad is so.
กระท่อมนะครับ อัปเกรดกระท่อมเนี่ย โดยใช้ตัวของไออะไรนะ ขนมปังนะครับ นี่อัปเกรดขั้น1ใช่ไหม น่าจะอัปเกรดให้ถึงขั้น2เลยหรือเปล่า นี่ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดครบเนี่ย จะได้ชาวนาเพิ่มอีก1คน กลายเป็นชาวนา2แล้วนะตอนนี้ โอเครับรางวัลครับ
Let's assign the
คนไทยเอาใจสคริปต์อย่างเดียวครับ
Mayor.
แล้วก็โปรโมท ไปที่บทบาทนะครับ ตอนนี้เรามีตัวละคร2ตัวนะ โอเค เป็นตัวละคร4ดาว นะสีม่วงนะครับ
I used to be a strong man back in the day.
อ๋อ เป็นเพิ่มเลเวลนั่นแหละนะครับ
Time surely does.
อันนี้เลเวล10แล้ว ตัวนี้ยังเลเวล1อยู่นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ว่ามีตัวระดับไหนบ้าง อันนี้โอ้อย่าบอกว่ามีแบ่งเกรดเป็นพวกชาวนาเป็นพวกนู่นนี่นั่นด้วยนะ อันนี้เป็นตัวสีดาวนะครับ สีส้มเป็นตัว 5 ดาวแน่เลย แล้วก็มีสีแดงนะเป็นระดับ UR แน่เลยครับ โอ้ระดับ PR เหรอเป็น 5 ดาวเหมือนกัน ตัวระดับตำนานนะครับ ซึ่งโอ้ artwork คือ สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกตรงนี้เป็นปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ เยอะนะครับ ตัวละครเยอะแสดงว่าเกรดต่ำสุดคือ SR นี่แหละนะครับ ตัวสีดาวนี่แหละต่ำสุดแล้ว
Mayor.
แล้วก็ซ่อมแซมเบเกอรี่นะครับ ร้านเบเกอรี่ของเราซ่อมไป แสดงว่าถ้าเรายิ่งมีตัวละครเยอะมันอาจจะใช้ตัวละครในการเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้นะ อาจจะลดระยะเวลาในการก่อสร้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
Wow.
จัดเตรียม โอเคน้องคนนี้นะผลิตตัวของไออะไรนะ ขนมปังเร็วขึ้น 214% นะครับ แล้วก็น่าจะให้ใส่ชาวนาเข้าไปนะครับ
Well, the more.
อ๋อฮะ โอเค ซ่อมกระท่อมต่อนะครับ รับรางวัล
And don't forget.
โอเค อัปเกรดครับ ชาวนาเพิ่มอีก1คน โอเซ
Mayor. I've been.
ไปอัปเกรดเลเวลนะครับ
Let me think.
น้องอีก 5เวล แต่ว่าโอเคเราอัพทีเดียว10เวลไปเลย
Guess what?
ซ่อมแซมท่าเรือ โอเค แสดงว่าน่าจะต้องปลดล็อกระบบไป เพราะว่าตัวเนี้ยสังเกตมีระบบสัตว์เลี้ยง เรือเหาะนะ สนามกีฬา สัตว์เทพใช่ไหมสมาคมการรับสมัครตัวนี้ การรับสมัครเนี่ยเราต้องจบเนื้อเรื่องบทที่1ก่อนนะแสดงว่าเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ
There.
ซ่อมแซมกระท่อมอีก1อัน และดูทรงให้เราอัปเกรด อันนี้เพิ่มแน่เลย เดี๋ยวผมไปอัพอันนี้รอเลย <laughs> อัพรอเลย เดี๋ยวน่าจะให้ทำอีกนะ คิดว่านะครับ โอเค
Mayor.
กำหนดนะครับ ใส่ตัวของชาวนาเข้าไปเพิ่ม ใส่เข้าไป2คนเลยไหมโอเค เอาคนเดียวก่อน
Mayor.
ดูทะเลนะครับ
I see a.
สร้างท่าเรือเสร็จ
Wait.
เราก็น่าจะเดินเรือต่อได้ อัปเกรดท่าเรือถึงเลเวล10เหรอ โอเค ระดับถึงระดับ10นะครับ เราต้องอัพถึงระดับ10โอเคเรียบร้อยนะครับ
It's fine.
ใครชอบเกมแนวสร้างบ้านนี้น่าจะเพลินดีนะ อันนี้นักผจญภัยครับ
That I.
เรียบร้อยได้นักเดินทางมา1คนนะครับ แล้วก็ไอตัวนักเดินทางเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเอามาเข้ากับตัวของไอ้นี่แหละท่าเรือนี่แหละนะครับ
That's right.
Weren't you?
โอเซ แล้วก็กดขาย โอ้ มีทรัพยากรมาก็สามารถขายได้ครับ
Mayor.
นี่ไง พอดีเลยครับ เปิดโบนัสการผลิตเนี่ย 214% เหมือนกันนะ
Have
Mayor.
ไปอะไรอ่ะ เปิดหมอก อ๋อ เป็นเกมแนวแบบสร้างฐานของจริงเลยนะ ทำทุกอย่างเสร็จขยายพื้นที่โดยการเปิดหมอกไปเรื่อยๆครับ
What?
ใช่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  เราไปสำรวจกันเถอะ นี่ไง เรียบร้อยนะครับ เราต้องซ่อมตัวนี้หรือเปล่า ตกใจนะ เอ๊ะ เราต้องทำยังไงดีหว่า รับของนะครับ แล้วก็นี่ จริงด้วย
Now the fog.
เริ่มให้ตีมอนแล้วใช่ไหม นี่ด่าน 1-1 นะครับ มา โอ้ มีตัวเดียวเลยเหรอพี่ พลังเรา 447 เนาะ อีกฝ่าย 160 นะครับ ก็ต่อสู้ไปครับ มีระบบความเร็วคูณ2 auto แล้วก็ auto skill ด้วยนะ คือตัวก็จะเป็น SD ตีป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ เน้นสร้างบ้านแล้วกันนะ
Oh,
โอเค บทบาทตรงนี้ อัปเกรดเลเวล
I always keep my word.
บึ๊ บเรียบร้อย ให้ถึงเลเวล 11 เหรอ อ๋อ ต้อง ทะลวงด้วยครับโอเค
My body is strong.
เรามี หินเสริม
If there's danger up ahead,
พลังใช่ไหม
then let me take the lead.
แล้วก็อัปเกรดไปครับ ปึ้งเข้ามาเป็นเลเวล 11 แล้ว โอเค สอนทะลวงพลังนะ
Amazing.
แล้วก็ตี monster อีกตัวหนึ่งครับ เปาะ เปาะ ดู ulti นะ เป็นยังไง โอเค ดาบไฟ รับรางวัลต่อ ครับ
Was there move?
ไปดูพุ่มไม้ดิ สำรวจหน่อย มีอะไร
Ah.
เหมือนแมวหรือกระต่ายอะ โยนหินถามทางครับ เอ้ย โอ
Ouch! That hurt!
้
Where'd that...
น้องจิ้งจอกเหรอ เป็นตัวละครครับ เปี้ยง เรียบร้อย เป็นสายเวทนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วขอโทษ เจ๊
Neither.
โอเค ก็บังคับต่อสู้อีกหนึ่งด่านนะครับ แล้วก็ได้เพื่อนร่วมทีมมา ซึ่งพลัง 1,000 นะ เยอะกว่าตัวเราอีกมั้งนะครับ เรียบร้อยติดไฟตายครับ ระบบกดข้ามค่อนข้างดีนะผมว่าเร็วดีกดข้ามกดข้ามเลย
This.
ปลดล็อกเรียบร้อยเราเคลียร์ที่ดินตรงนี้เสร็จเนาะหมอกก็จะหายไปใช่ไหม อ้าวเฮ้ยเพื่อนค้าง ฮัลโหล ค้างครับเดี๋ยวออกเข้าใหม่ เป็นเกมที่คนสำหรับแบบว่าสายเล่นชิลๆเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสร้างบ้านปลูกนู่นนี่นั่นนะครับก็เล่นได้เรื่อยชิลๆเลยนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า ระบบต่อสู้มันค่อนข้างน้อยไปส่วนใหญ่จะเป็นเน้นฟาร์มทรัพยากรแล้วก็สร้างบ้านส่วนใหญ่ใช่ไหม
Let me take.
ได้ตัวของนู่นนี่นั่นเยอะครับไปละได้คัดสรรแล้วสังเกตนะครับจะมีตู้การสนับสนุนทั่วไปการสนับสนุนขั้นสูง พระราชกรณียกิจว้าวชื่อนี่คือจะแบบนะ ของแท้ ได้ตัวละคร ระดับสีส้มแน่เลย
Why do I have ears but no tail?
ดูแลอ๋อแน่นอนแหละนะครับ
You wouldn't understand.
เมื่อกี้ตัวที่เข้าทีมกับเราแล้วก็เปิด1อันเนี่ยเราได้ตัวซ้ำมา1ตัวด้วยเนาะเป็นน้องเริ่มต้นเลยใช่ไหมน้องสีดาวที่อบขนมนะครับได้อีก15เศษอัพดาวได้นะเพราะว่าตัวน้องต้องใช้15เศษพอดีแล้วก็มีดาวเนี่ยในการเลื่อนขั้นตัวละครเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ไอ้นี่มีโอกาสได้ระดับPR ด้วยนะครับระดับสีแดงด้วยนะโอ้1ตัวนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปหาไอ้ตัวนี้แหละนะมาก็คือใช้ 1,200 เพชรในการแลก1กุญแจนะโอ้แต่มันการันตีได้เลยนะก็ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวรับรางวัลก่อนแล้วกันอ่ะซ่อมแซมใช่ไหมไปตรงนี้ดูครับนี่เมื่อกี้เราได้เศษมาใช่ไหมนี่
The ground.
ไง
Let me think.
ได้เศษมาเนี่ย
Today's tasks are done.
ความก้าวหน้าครับอัป เกรดจาก
Maybe I should find someone to chat with.
4 ดาวเป็น 5 ดาวพอดีเลยลองดูปุ๊บเข้ามาและอีก30เศษนะเป็นระดับ1ดาวแดงโอ้โหนี่มันเกม Idle RPG ชัดๆอ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดแล้วกันเนาะ ไปที่ตัวของตรงนี้ครับซ้ายบนนะที่เป็นรูปหน้าตัวการ์ตูนเนี่ยนะครับ กดเข้ามาเนี่ยเขาจะเขียนว่า CDK แต่ว่ามันแปลว่า log out อันนี้จริงไม่ใช่ log out นะเป็นการใส่โค้ดครับนี่กรอกโค้ดซึ่งปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด8โค้ดนะครับ โค้ดแรกเลยคือ VIP 777แลกแล้วเรียบร้อยอยู่ในจดหมายโค้ด2ก็คือ VIP 888ครับ นี่อยู่ในจดหมายโค้ด3 VIP 999นะครับ อันนี้คือโค้ดที่ 4 นะครับLISA 888 นะครับ โอเค อยู่ในจดหมายนะครับ อีกโค้ดหนึ่งนะครับ WELC OME นะครับปึ๊บเข้ามานะครับ อีกโค้ดหนึ่งนะครับ นี่ GJ1YRZ นะครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งโค้ดนะครับKING 777นะครับ ปั๊บเข้ามา ฮะ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนได้ไหมเมื่อกี้ทำไมเหมือนแลกเปลี่ยนไม่ได้ เกิดการแลกเปลี่ยนผิดพลาดเหรอ อย่าบอกโค้ดนี้ใช้ไม่ได้นะ อ่ะ สุดท้ายครับ NEW 2024เรียบร้อย แสดงว่าโค้ดที่ใช้ไม่ได้น่าจะเป็นโค้ดนี้มั้ง เพราะว่าเหมือนตัวหนังสือไม่หายนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เป็นโค้ดนี้นะ นี่หรือเปล่านะครับ นี่ เหมือนจำแบบหมดเวลาหรือไม่ก็แบบจำนวนจำกัดนะครับ ก็พอเราใส่โค้ดเสร็จจะไปอยู่ที่จดหมายใช่ไหมอ๋อ อีเมลอยู่นี่ต้องไปถึงบทที่ 2 ก่อนนะ โอเคครับ อันนี้เป็นล็อกอินรายวันนะครับอ๋อเราจะได้เพชรมา 300 นะ แล้วก็วันที่ 7 เนี่ยเหมือนจะได้สัตว์เทพสีแดงใช่ไหมโอ้แล้วก็ร้านค้าครับมีของแจกฟรีด้วย โอเครับแพ็กเกจฟรีครับ แล้วก็แพ็กเกจเติมเงินเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกมมันเป็นเกมเล่นคนเดียวชิวๆอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเอาตัวไป PVP อะไรเยอะแยะ หรือในอนาคตอาจจะมีแบบสนามประลองก็ได้นะ อันนี้เป็นคอลเลกชันนะครับ โอเค ถ้างั้นเราลองทำไปจนถึงบทที่ 2 ลองดูครับ เราจะได้ปลดล็อกอีเมลนะ เมื่อกี้เราใส่ของไปแล้วแหละ ชาวนาตอนนี้ผมมี 6 คนนะ โอ้เร่ง อ๋อ มีเร่งฟรีอยู่นะ โอเค
The town is expanding.
ก็นั่งรอเมื่อกี้ นี่เร่งฟรีครับ แสดงว่าถ้ายังไม่ถึง 1 นาทีกดข้ามได้เลยนะ โอเค
Hope my ears.
แล้วก็ใส่ชาวนาไป 1 คนเผื่อไปเลย เดี๋ยวมันก็บังคับใส่นะ ที่อัปเกรดถึงเลเวล 10 เหมือนกันนะครับ อันนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย
The weather has.
ไปบทที่ 2 นะครับ ตอนนี้
Although.
กดข้าม อันนี้โอ้เป็นรางวัลไอดอลเหรอ กดใช้แล้วก็จะได้รางวัลจากที่เราอัปเกรดไปทั้งหมดอ่ะ 120 นาทีก็คือ 2 ชั่วโมงเนาะ
The
โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ ปลดล็อกอีเมลแล้วไปดูอีเมลดูดินะครับ นี่ของรางวัลที่เราใส่โค้ดไปทั้งหมด โอ้มันน่าจะมีของรางวัลที่เขาแจกมาด้วยนะครับ ที่เป็นแบบนี่ไง น่าจะเป็นพวกลงทะเบียนล่วงหน้านะ ได้ตัวละคร5ดวง5ดาวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เยอะพอสมควรเลยนะครับ มีตัวละครซ้ำ2ตัวเลยนะ โอเค ก็หลักๆ คือจะประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับนะแล้วก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ